เข้าใหม่อีกคันครับ Mazda สาม ปี สองพันสิบสี่ ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็นตัว Skyactiv นะครับผม รถบอดี้ตัวถังสวยนะครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์นะครับ แอร์เย็นนะครับ ช่วงล่างดีนะครับ ลูกค้านะครับที่กำลังมองหารถยนต์รุ่นนี้อยู่ ผมบอกได้เลยว่าเอาไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ขายราคาไม่แพงนะครับผม สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หกพันหกร้อย บาท บวกลบนิดหน่อย เดี๋ยวมาดูกันครับว่ารถคันนี้เขาให้ออปชั่นอะไรมาบ้างนะครับ ให้แม็กสิบแปดนะครับผมสวยๆ ระบบเบรก เอ บี เอส สี่ล้อดิสเบรกหน้าหลังนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผม ไฟใต้กันชนเป็นไฟสปอตไลท์นะครับผมหน้ากระจังดุดันมากเลยครับพี่น้องนะครับ อ่าเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับ อ่า เสียงเครื่องเงียบๆนะครับผม สวยนะครับ รถไม่เคยชนหนักไม่เคยติดแจ๊สนะครับผมซื้อไปเช็คเจอตัดต่อน้ำท่วมนะครับผมรับซื้อคืนนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันนะครับผมอ่าเรามาดูด้านหน้ากันก่อนครับผมโอ้โหด้านหน้า เป็นโทนสีดำดุดันเบาะหนังแท้โรงงานนะครับผม สวยๆนะฮะอ่าภายในห้องโดยสารด้านหลังนะครับ นี่ก็สวยเหมือนกัน ผมต้องบอกก่อนนะครับ ว่ารถผมเพิ่งซื้อมายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับผมนะครับ ลูกค้าสนใจนะครับ ดูรถหรือทดลองขับได้ที่บิ๊กซีศรีนครินทร์จังหวัดสมุทรปราการนะครับ มาไม่ถูกยกหูโทรหาผมได้ครับ นี่ยางอะไหล่สวยๆเลยครับผม ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด ผมน็อตจัดให้นะครับผมเครดิตดีเอกสารชัดเจนนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยส่งฟรีถึงบ้านนะครับผมอ่ะเร็วๆมาดูมาดูฝั่งคนขับกันนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าสี่บานนะครับ ปรับปรุงข้างพับข้างเป็นไฟฟ้านะครับผม เบาะนั่งนี่ก็อาจจะมีรายงานบ้างนิดหน่อยเดี๋ยวผมเก็บงานให้นะครับ ไมล์กิโลวิ่งมา หนึ่งแสนสองหมื่นกิโลนะครับผมแอร์แบ็กสองใบนะครับพวงมาลัย multifunction เครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับผมเกียร์ออโต้นะครับกุญแจ keyless push start อยู่ครบสองดอกนะครับผมอ่านะครับภายนงภายในก็สวยๆนะครับ รับซื้อหรือเทรถเก่าทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผมลูกค้านะครับท่านใดมีความประสงค์ที่จะเข้ามาดูรถตัวจริง หรือเข้ามาทดลองขับดูก่อนค่อยตัดสินใจซื้อได้นะครับผม วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม